ครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวบิ๊กคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คนะแล้วก็ช่างหมูนะครับวันนี้ก็จะเป็นฝ่ายช่างบริการของเราที่พี่แจ็คจะมอบหมายให้ออกไปติดตั้งเกี่ยวกับระบบดูดควันนะครับ ระบบ ภายในห้องครัวนะแล้วทางเราเนี่ยตอนนี้เรารับ ซ่อมเตาด้วยนะเกิดว่าเป็นเตาไทยเนาะที่ใช้งานในโรงแรมนะฮะเตาไทยเตายุโรปนะก็ จะมอบหมายให้ช่างวันนี้ออกไปนะวันนี้พี่แจ็คจะให้ช่างหมู จุดสาธิตตัวนี้ดูนะอันนี้จะเป็นสินค้าที่เราจำหน่ายอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าถามมากันเยอะนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเตา ขนมถังแตกเนาะหรือว่าขนมถังทองนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ติดแล้วนะ ติดไฟแล้วเพราะว่าพี่แจ็คจุดไฟรอไว้เลยตัวนี้จะมีจุด ที่เราจะต้องแหย่เข้าไปเพื่อที่จะจุดแก๊สนะ2จุดด้วยกันตัวนี้สแตนเลสเกรด304นะครับหนา 1.2 มิลเต็มนะฮะถือว่าหนามากเนาะนะครับ แบบนี้เลยนะเราก็จะมีรางแก๊สเขาเรียกว่ารางสำหรับทำความร้อนยาวไปถึงตรงนู้นเลยทั้ง6หัวนะฮะ แบบนี้เนาะ สำหรับตัว ปิดไฟได้เลยฮะเดี๋ยวเราจะลองวางให้ลูกค้าเห็นชัดๆเนาะ ช่างหมูวางเลยครับ เนาะวางเลยแบบนี้เนาะ ตัวขนมถังทองเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าบล็อกหรือว่าพิมพ์ของเขาอยู่จะเป็นเหล็กหล่อนะ ตัวเนี้ยพอเขาโดนเหล็กโดนความร้อนเหล็กหล่อพอโดนความร้อนเนี่ยจะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอทั่วถึงเนาะ หมายความว่าเรามีแค่เนี้ยเราก็สามารถทำมาหากินได้ละนะ ทำได้ทีละ6ถังเลยทีเดียวนะครับก็จะมีฝาปิดให้ แบบนี้แถมมาแบบนี้เนาะใช้งานนานๆไปก็จะเป็นสีดำนะครับก็จะกลายเป็นเหล็กกล้าเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่พี่แจ็คแนะนำนะแล้วก็ อยากจะฝากร้านเบสเครื่องครัวเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ราคาครับราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ จะอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ร้านเบสเครื่องครัวอยู่ตรงไหนฮะ แนะนำร้านหน่อย
ร้านเบสเครื่องครัวของเราอยู่ข้ามโครงการนิ่งที่เสียนะครับผมอยู่ตรง แถวสนามกีฬาของเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงแยกที่นอนปีนังถ้าถึงแยกที่นอนปีนังเลี้ยวซ้ายมาร้านจะตั้งอยู่ประมาณ200 เมตรข้างซ้ายมือของเจอร้านป้ายใหญ่แบบนี้แน่นอน ครับ
ก็ เป็นลูกค้าจากเชียงใหม่เนาะหรือว่าลูกค้าจากจังหวัดต้องการจะสั่งซื้อก็สามารถ inbox เข้ามาถามหรือว่า ถามทาง Facebook นะฮะถามทาง YouTube ของเราก็มีช่อง YouTube ของเราเหมือนกันนะหรือว่าจะโทรสอบถามเข้ามาติดต่อทาง 086-429-8698 นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่ add ไลน์ได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าเชียงใหม่ต้องการจะซ่อมเตานะต้องการจะ ออกแบบห้องครัวใหม่นะก็ทักสอบถามเข้ามาได้เนาะทางพี่แจ็คแล้วก็ช่างหมูก็ยินดีที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พี่แจ็คกับช่างหมูขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ